นี่ก็เป็นเวลาตี 4นะคะ ต้องไป สนามบินที่เป็นสายการบินที่อันตรายที่สุดในโลกเพื่อข้ามไปอีกเมืองหนึ่งแล้วก็วันนี้ trek ทั้งวัน เมื่อคืนตื่นเต้นมาก นอนแทบไม่หลับเลย อากาศหนาวมาก แล้วก็เดี๋ยวจะเป็นยังไง จะไปถึงยอดไหม มาดูกัน แต่พร้อมแล้วอะชุดแม่งโคตรพร้อม บ๊ายบาย
เราจะนั่งเครื่องจาก kathmandu ไปลงที่ Lukla แล้วก็จาก Lukla เราก็จะเริ่ม trek ไปที่ปักดิง จากปักดิงเราก็จะเดินข้ามไปทั้งหมด 7 อำเภอ จนไปถึง Everest Base Camp หลังจากนั้นเราก็จะ trek กลับกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ กำลังต่อแถวนะคะ อันนี้ไกด์ที่จะพาเราขึ้นไป ตอนนี้นะคะก็รอขึ้นเครื่องบินใบพัดอยู่ข้างหลัง มัน delay ไปอีกครึ่งชั่วโมง แต่คนในรถเขาก็บอกว่าน่าจะประมาณอีกชั่วโมงหนึ่ง อากาศหนาวมาก
Go until Manjo. It is take time 6 hours.
6 hours for today, the first day
Yeah.
for me. You can say hi.
Hi.
And what's your name?
Sangye Sherpa.
อันนี้เป็นไกด์นะคะที่จะพาเราไป
Sangye Sherpa.
What's your name? สุดยอดของการ trekking แต่ถ้า เดินไปเรื่อยๆหน่อยก็พักวันหนึ่งก็ แรกๆ6 ชั่วโมง หาเขาทักทาย
This is a money world.
For lucky?
Yeah, for luck and for long life.
Oh.
Yeah, we have so much meaning of Tibetan Buddhism mantra inside.
เดินเดินเดิน เห็นไหม โอ้ วันแรกก็หอบแล้วเนี่ย จะไหวหรือเปล่า มาดูกัน เหนื่อยมาก เหนื่อยโฮก สะพานนะคะก็แกว่งๆแอบเสียวๆถ้าอย่าเวลาเดินข้ามก็อย่ามองลงไปข้างล่าง หวิวเลย ตอนนี้ก็เบรก กินร้านอาหารนี่ข้างหลัง
Fry noodle
ขอพักก่อนนะคะ
and
ปวดเท้าไปหมดแล้วตอนนี้ They have Coca-Cola? นี่ก็เป็นซุปผักนะคะ ข้างบนนี้ไม่แนะนำให้กินเนื้อ เพราะว่าเขาบอกว่า กินเนื้อเพราะเนื้อมันจะไม่สดกว่าจะมาถึงบนนี้ก็หลายวัน เราก็จะเน้นไข่กับผัก อาหารเขาก็โอเคนะไม่แย่ มีสปาเกตตี้มีพิซซ่าด้วยแล้วแต่จะสั่ง
Take the pictures.
เด็กเสิร์ฟคนใหม่ มีเหมือนกินอับไข่เลย กินข้าวเสร็จแล้วก็ เดินต่อไป Keep going, right?
Yeah.
Never give up. How long we gonna be there? Like take around 3 hours?
3 to 4 hours.
Okay.
I study 5 years. Monk.
What?
Monk. You know monk?
Mom? Yeah, mom.
Yeah. We believe thousand, thousand guardian goddess in Nepal, Tibetan Buddhism.
Hello. เจอใครเราก็ต้องทักทาย ยิ่งงานดีก็ต้องยิ่งทักทาย <laughs> และแล้วเราก็มีเพื่อนร่วมทาง This our friend, right? โอ้ผู้ชายภูเขา เดินข้ามไปเรื่อยๆ เอิกเอิก มีกล้องเป็นเพื่อนร่วมทางแล้วก็มีไกด์ถ้าหน้าตาดีกว่านี้ก็จะดีมาก <laughs> Hello, have a good day. เขาไม่ตอบเลยอะ เรามาเห็นอะไรในนี้ด้วย Horse คือแบบถ้าเราไม่เดินก็ ใช้ horse ได้ก็คือก็แพงหน่อย แต่ว่าถ้าร่างกายจะปรับได้ดีกว่าขึ้นไปที่สูงก็คือเดินดีที่สุดแล้วก็ค่อยจิบน้ำไปเรื่อยๆ ตามระยะทางนะคะ ค่อยๆทำ
You pay, I go.
<laughs> Let's walk.
<laughs> That's all.
นี่เราก็ต้องข้าม สะพานอีกอัน ทางก็จะเริ่ม สวยขึ้นเรื่อยๆ <laughs> ฤดูนี้น้ำสีสวยมาก น้ำออกเย็นๆ สบายดี สู้ตายสบายบือ มาคนเดียวสาวเปรี้ยว แนะนำถ้าอยากได้อะไรแปลกใหม่รู้สึกอยากรู้จักตัวเองมากขึ้นก็แนะนำให้เที่ยวคนเดียวนะคะ คือหลายประเทศเนี่ย จริง ๆ แล้วถ้าเราติดต่อฝั่งไกด์ จาก เมืองไทยมาเลยเนี่ย ก็ จะค่อนข้างปลอดภัยกว่า ซึ่งเหมือนเราติดต่อมาเขาก็จะมารับจากตั้งแต่airport เลย นะคะ แล้วก็ เราก็ ราคาจะสูงนิดนึง แต่ถามว่า ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะคะ อีกประมาณ ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงคืนนี้ สำหรับ วันนี้ เรา ดูหน้าตาแต่ละคนเขาไปเร็วมากเลย ว้าว Okay, let's go.
Walk faster than.
ใกล้ถึงที่ จุดหมายปลายทางจุดที่1แล้ว ที่เราจะพักของวันนี้ เขาพามาดูน้ำตกด้วย มันเหนื่อยมาก นี่เริ่มชันขึ้นชันขึ้นชันขึ้น แบบ หายใจไม่ทัน ไกด์นนรออยู่นั่นละ เห็นอันนั้นไหม ไปต่อ ลุยกำลังเดินข้ามสะพาน เดี๋ยวโทรศัพท์หล่นมาก มันคนเยอะ เหนื่อยมากขนาดวันแรก จะเป็นลมละ แต่มันเหนื่อยๆก็สะใจดีค่ะ สู้ต่อไป เราต้องสู้ต่อไป ให้กำลังใจตัวเอง ได้แล้วอีกนิดเดียว ไกด์เราชิลมาก นี่ก็เป็นสภาพห้องนอนนะคะ ห้องก็จะมี2เตียงซึ่งไม่มีฮีเตอร์ ผ้าห่มเขาก็มีให้ บางวันอาจจะต้องใช้ถุงนอน อันนี้กระเป๋าที่ เราจำเป็นต้องใช้ ส่วนห้องน้ำ โอ้โหแบบโหดมาก อาบไปวันนี้ ข้างนอกนี่เห็นวิวเลย เป็นกระจก เหมือนอาบน้ำถ้ามีชาว เขาอยู่นี่คือมองเห็นหมดเลยว่าเราทำอะไร นะคะ นี่แล้วก็ ตากผ้าเช็ดตัวไว้ แล้วก็เดี๋ยวต้องนอนละ ลืมเอาถุงน้ำร้อนมา งานเข้าเลยทีนี้ นี่ก็ อยู่โรงแรมเมื่อกี้หลับไปนะคะ ก็อาบน้ำเสร็จ อันนี้เราก็ <laughs> กำลัง นั่งผิงไฟ อุ่นๆ รอกินข้าวเย็น จะถ่ายห้องให้ดู โอ้โห อากาศเริ่มโหด รู้สึกจะไหวหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวรอดูค่ะ